นี่คือก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้พี่พึ่งนะคะ ขายมานานกว่าสิบปีเนาะโห นี่ แล้วก็ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาคุณมาที่บริเวณถนนพระยาตรังนะคะด้านหลังของแป๊กก็คือบริษัท The Best One ค่ะ และตรงข้ามกันนี้แหมยืนตรงนี้นะคะ หอมกลุ่นด้วยเครื่องพะโล้ค่ะ วันนี้แป๊กจะพาคุณมาทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดไก่พะโล้แสนอร่อยกับร้านเจน้ำผึ้งนะคะ ร้านนี้ขายมานานมากแล้ว แล้วก็รสชาติความอร่อยรวมถึงราคาเนี่ยโอ้โห ประหยัดมากทีเดียวในยุคแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะคะ โอ้โห เห็นไหมคะ นี่เริ่มต้นด้วยเรามีหม้อนะคะ แบบร้อนๆเลยเนาะมีน้ำซุปด้วยพี่พึ่งสวัสดีค่ะ นี่คือเจ๊น้ำผึ้งนะคะ เจ้าของกิจการก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่รสเลิศทีเดียว แล้วก็มีความอร่อยตรงรูปแบบของทั้งเลือดนะคะ แล้วก็พะโล้เป็ดพะโล้นะคะ รวมถึงไก่ด้วยไก่พะโล้ด้วยใช่ไหมคะ ที่นี่ขายมานานหรือยังอะคะพี่พึ่ง
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีแล้ว เมื่อก่อนพี่พึ่งขายที่ไหนมาก่อนคะ
หน้าที่เจพี
ที่ เจ พี
แล้วก็หน้าค่าย
แล้วก็หน้าค่ายนะคะตรงบริเวณเอ่อสารพัดช่างตรงนั้นเนาะใครๆที่ไปเล่นกีฬาหรือว่าเคยไปบริเวณนั้นเนี่ยคงเคยได้เห็นนะคะ
ค่ะ
เราเห็นว่ามันมีเครื่องเคล้ามากมายเลยเดี๋ยวเราเข้าเข้าไปคุยข้างในดีไหมคะว่ามีอะไรบ้าง เป็ดพะโล้เป็นสิ่งที่สำคัญก็คืออยู่ที่น้ำปรุงนะคะ ซึ่งจะต้องมีความเข้มข้นแล้วก็แน่นอนที่สุดเลยค่ะคุณผู้ชม ก็ต้องมีเส้นที่ให้คุณได้เลือกมากมายอีกด้วย นี่เราเข้ามาข้างในนะคะ เห็นการหั่นการสับมากมายทีเดียว ที่นี่เนี่ยมีเอ่อขายเส้นอะไรบ้างคะที่นี่
เส้นเล็ก เส้นเล็กเส้นใหญ่มีเหลืองมาม่าวุ้นเส้น
ค่ะ ก็มีได้หลากหลายเลย เริ่มต้นราคาแบบธรรมดาเท่าไหร่คะพี่พึ่ง
สามสิบค่ะ
สามสิบบาทนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นพิเศษ
ก็สี่สิบ
โอ้เป็นพิเศษก็คือสี่สิบบาทนั่นเอง ประกอบไปด้วยอะไรบ้างสำหรับหนึ่งชามที่พี่พึ่งใส่ให้
ธรรมดา
ฮะ
ก็มีเนื้อเครื่องในเลือด
โอ้มีเลือดมีเครื่องในด้วย หลายๆคนชอบทานแบบพวกคอเอ่อปีกอะไรอย่างเงี้ยล่ะคะพี่พึ่งมีไหม
มีค่ะ
ค่ะ อันนี้เราขายยังไงคะถ้าเป็นเกาเหลารวม
ก็ เกาเหลารวมห้าสิบ
ห้าสิบบาทอ๋อหลายอย่าง
หลายอย่างจ้ะคอปีกตีน
อืมด้วยนะคะ ที่นี่ขายมาแบบยาวนานแล้วก็ลูกค้าชื่อเมนูไหนที่ลูกค้าชอบมากสุดเส้นอะไรอะไรแบบนี้แนะนำ
เส้นเล็กเส้นเล็กเส้นเล็กเหนียวนุ่ม
เส้นเล็ก เส้นเล็กที่นี่เหนียวนุ่มนะ การลวกเส้นนี่ก็สำคัญด้วยนะคะ ลูกค้าหลายๆคนมาเนี่ยหืมชื่นชอบกับรสชาติทีเดียว เป็ดพี่นี่แบบตุ๋นวันหนึ่งกี่ตัวเนี่ย
ก็สิบกว่าตัว
สิบกว่าตัว ขายตั้งแต่กี่โมงคะพี่พึ่งคะ
หกโมงหกโมงเช้า
หกโมงเช้าโหจนถึง
จ้ะ สี่โมงเนาะสี่โมงจ้ะ
สี่โมงหมดทุกวันเลยเนาะ
ก็
เนาะโหแสดงว่าลูกค้าเนี่ยติดใจทีเดียว ถ้าหนูทานพิเศษเนี่ยหนูได้อะไรบ้าง
ก็น่องเนื้อเครื่องในเลือด
ได้น่องแบบพี่พึ่งกำลังแล่เนี่ยนะหนึ่งน่องเลยอืมแล้วก็เนื้อนี่ด้วย
จ้ะ ค่ะ
แล้วก็เครื่องในเครื่องในด้วย
จ้ะ
เครื่องในมีอะไรบ้างคะพี่
ก็มีกึ๋นกระตับเลือด
กึ๋นตับเลือดเนาะแล้วแต่ที่จะชอบนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ผักที่ใส่ก็จะมี
ผักบุ้งกับถั่วงอก
ถั่วงอกนะคะ หลายอย่างทีเดียว เปิดทุกวันเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
วันนี้อยากลองทานเส้นเล็กค่ะ เส้นเล็กพิเศษ พี่พึ่งทำให้หนูสักชามหนึ่งสิว่า
อ่า
เส้นเล็กพิเศษในราคา
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทเนี่ยนะคะ พี่พึ่งจะให้แบบยังไงบ้างเนาะอ่ะเรา
จ้ะ ได้ลูก
มือลวกของเรามาเลยค่ะ <laughs> อร่อยค่ะที่นี่แล้วก็เครื่องเขาทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดแบบคนไทยทานเนี่ยมันจะต้องมีเครื่องปรุงอะไรที่เป็นพิเศษอย่างเช่นน้ำส้ม
น้ำส้มพริกพริกเผา
น้ำเออนั่นแหละสำคัญนะคะไหนขอดูพวงเครื่องเติมหน่อยค่ะ ว่ามีเครื่องเติมยังไงบ้าง ยกเครื่องเติมมาให้ดูหน่อย จริงๆเนี่ยการเติมก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยมันต้องใส่พริกเผาอันนี้เป็นสูตรของพี่พึ่งเองไหมคะ
ค่ะ
ทำไมพี่พึ่งถึงเอาพริกเผามาใส่ในนี้
ก็ ทำมาคิด
อืมมันเพิ่มความแซ่บเนาะให้กับทุกๆเมเมนูของเครื่องแบบนี้ด้วยนะคะ
เองจ้ะ ค่ะ จ้ะ
อ่ะแล้วถ้าใครไม่ทานเป็ดน่องไก่ล่ะคะพี่พึ่งขายยังไง
มี ก็ชามละสามสิบบาทจ้ะได้
สามสิบ ได้น่องหนึ่งเนาะ
มีเป็นคอปีก
จ้ะ
โอ้
ขายยังไงครับ
นี่
ก็
แล้วก็นี่เห็นไหมคะนี่ดูเลยอันนี้คือสี่สิบบาทคุณคุณผู้ชมได้น่องเต็มๆเลยนะคะหนึ่งน่อง
รวมๆกันก็ห้าสิบบาท
นี่นะคะน่าทานมากเลยอะ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อย สำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะนี่คือก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้พี่พึ่งนะคะขายมานานกว่าสิบปีและใครยังจำสูตรหน้าค่ายได้นี้พี่พึ่งย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วเนาะกลางคืนตรงนั้นก็ไม่ได้ขายแล้วนะคะ
ค่ะ ขายหน้าค่ายมายี่สิบ
ใช่เนาะแล้วก็ถึงวันนี้อยากฝากให้พี่พึ่งพูดถึงลูกค้าที่มาทานหน่อยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะที่มาทาน
<laughs> ที่มาทานเนาะยังไงก็คงจะติดใจรสชาติเหมือนเดิมนะคะ
นี่นะคะ ค่ะ
ยังคงคุณภาพแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ราคาที่ไม่แพงจริงๆก๋วยเตี๋ยวเป็ดในยุคปัจจุบันนี้ห้าสิบบาทขึ้นเนาะแต่พี่พึ่งก็ให้พิเศษเนี่ยอย่างนี้นะคะสี่สิบบาทบางครั้งอาจจะเจอพี่พึ่งเนาะบางครั้งอาจจะเจอลูกชายพี่พึ่งเนาะไหนลูกชายจะสืบทอดต่อไปแล้วขอบคุณคุณผู้ชมที่มาอุดหนุนเราหน่อยค่ะ
<chuckles> ขอบคุณครับผมที่มาอุดหนุนครับผม
ค่ะ
คอยมาอุดหนุนกันเรื่อยๆนะครับผม
ค่ะยังไงเราก็เปิดทุกวันเนาะ
เปิดทุกวันครับผม
ค่ะจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดเครื่องในหรืออะไรที่คุณอยากไปทานเป็นเกาเหลากับข้าวนะคะ
ครับผม
ราคาสูงสุดที่นี่ก็คือห้าสิบบาทแล้วก็อันนี้คือรวมๆใช่ไหมพี่พึ่ง
ครับผม
ค่ะ
อันนี้เป็นเกาเหลารวมเหรอคะ
จ้ะขาย
อย่างนี้ก็คือ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทอะคุณผู้ชมใครที่ชื่นชอบแบบแนวแบบซี่โครงอะไรแบบนี้เนาะก็ทานกันได้นะคะฝากไว้ด้วยกับความอร่อยนะคะก๋วยเตี๋ยวเป็ดพี่น้ำผึ้งนะคะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวไก่อยู่ตรงข้ามบริษัทเดอะเบสนะคะคุณเคยทานแล้วหรือถ้าใครยังอยากลองทานดูนี่ค่ะนี่วันนี้แป๊กมาไลฟ์สดแล้ว ก่อนเที่ยงนี้ก๋วยเตี๋ยวสักชามหนึ่งนะคะ ในราคาพิเศษแค่นี้ สี่สิบ บาทคุณผู้ชมอร่อยแน่นอนฝากไว้ด้วยกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ